มาเปลี่ยนห้องโล่งๆให้เป็นสปาส่วนตัวกันค่ะ สิ่งแรกที่ต้องทำนะคะ ก็คือการปัดกวาดเช็ดถูให้ดีค่ะ หลังจากนั้นนี่ดันตู้เข้ามุมไปเลยค่ะ สิ่งที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือตู้อบแบบไม้ของ Slim Sauna ตัวนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็แต่งห้องเพิ่มอีกเล็กน้อยเอาทีวีมาวางเอาลำโพง Marshall มาวางนะคะ แล้วก็จัดมุมตรงนี้ให้ดูน่ารักน่ารักให้ดูเป็นห้องสปาสุดหรูไปเลยค่ะ ปัดฝุ่นอีกเล็กน้อยเพียงแค่นี้เราก็จะได้ห้องสปาที่แสนจะส่วนตัวแล้วก็หรูหรามากๆค่ะ เมื่อจัดทุกอย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็ขอเข้าไปลองใช้งานหน่อยค่ะ ตัวนี้นะคะถึงแม้ว่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่นั่งแต่ว่าเขากว้างขวางมากเลยค่ะ นั่งคนเดียวยกแขนยกขาขึ้น หรือว่าจะนั่งเต้นแบบนี้ก็ยังได้ค่ะ เพราะว่าภายในตู้นะคะเขามีลำโพงบลูทูธที่สามารถเชื่อมต่อกับโทรศัพท์ฟังเพลงได้ด้วย เสร็จแล้วนะคะ มาดูผลลัพธ์กันค่ะทุกคนเหงื่อออกเยอะมากๆ แล้วก็ผ่อนคลายสุดๆไปเลยค่ะ ที่สำคัญยังแก้อาการปวดเมื่อยจากการจัดห้องเมื่อกี้ได้ด้วยนะ ตู้อบของ Slim Sauna ของมันต้องมีจริงๆค่ะ